พี่น้องมาเมืองเด้อมื้อนี้ลุงแอดพาเลาะมา ตะพึดตะพื้มาพ่อเพิ่นกำลังสิเอาเทาบ่นะ นี่สีเขียวๆนี่
การเว้าอีกได้บ่
เพิ่นเอามาแล้วเด้อครับเนี่ยเอามาแล้วกำลังปั้น เขาเฮ็ดเป็นบ้านเฮาสิเอิ้นว่าหยังล่ะฮะเป็นปั้นเป็นปั้น
ปั้นเป็นลูกจ้ะ
ปั้นเป็นลูกขายเป็นลูกเด้บัดนี้พี่น้อง เขาเรียกภาษาภาคกลางเขาสิเอิ้นหยังเนาะบ้านเฮาเอิ้นเทาเนาะ
ภาคกลางเอิ้นสาหร่าย
สาหร่ายมันซะเด้โอ้ยนี่ครับ อาหารของภาคอีสานบ้านเฮาเนาะเขาสิเอิ้นว่าลาบเทาว่าซะเด้ เคยกินแต่ลาบงัวลาบควาย ลาบไก่ลาบเป็ด กินฮอดลาบเทาครับพี่น้อง เขาว่ากินลาบเทานี่แซ่บแท้ ขาดบ่ได้คือน้ำปลาแดกเนาะ
จ้า
นี่ อันนี้เพิ่นกำลัง ปั้นที่จะเป็นก้อนแล้วก็สิไปขาย
โอ้เท่ากันนี่งามเลยจ้ะ
อัน ขายจังไดในก้อนหนึ่งนี่
ก้อนละ10 บาทจ้ะ
ก้อนละ10 บาทพี่น้องเปิดเป็นเส้นเป็นเส้น คันว่าเป็นเส้นเป็นเส้นสีเขียวย่งย่งอยู่พี่น้องเนี่ย อันฟังนั่นเนี่ยประเภทอย่างนั้นน่ะประเภทเลือกบ่ คัดสรร เอาอันของบ่เป็นตากินได้เอาออกเนาะ
เอาพวกกัน ใบไม้ออกจ้ะ
นี่ครับ
สวรรค์ได้ลงโทรศัพท์จ้ะบัดนี้
จะพาเว้าแห้งครับ สิเอาลง YouTube พุ่นนะครับเนี่ย
ไปมีโทรศัพท์ก็เห็นหมดแล้วบัดนี้
นี่ครับเทา นี่ครับเมืองดีๆนี่ ผู้สันทัดกรณีเมืองเด้อนี่เจ้าเมืองกว้างนะเมืองเท่านะโอ้ย นี่
ตื้นตื้นนะ
นี่อย่าตื่นอย่าตื่นของ
ตกใจตกใจ
นี่ครับ
เดือนนั้น เดือนมีนาเราพยักไว้อัน มันแก้วลงมาเด้อ
นั่นครับ
แก้วนะ
อ๋อเดี๋ยวที่ไปครับที่บอก
ไปให้นา
เดี๋ยวเขาจะค่อยไปมือ
ใครสนใจ
อย่าลืมว่าสิภาพไปไลฟ์สดอยู่เด้อทางคนออกสดๆเลยแต่นี่ผมจะเอาเป็นคลิป วิธีการเฮ็ดกินเฮ็ดจังไดเอาบอกแน่
เหตุการณ์ไปพึ่ง
เอาอธิบายดูผู้ใส่หมวกอะนะ หลังจากที่เราได้มานี่เฮ็ดจังไดบัดนี้เอาไปเฮ็ดได
มีน้ำปลาร้า
นั่นพอไงเดี๋ยวเก่งก็เอาเขา
แล้วก็ พวกไอ้
เครื่องปรุงมันถอมีน้ำปลาแดกเอา
เอาเครื่องปรุงมันก็มีพวก
พริกข้าวคั่ว
บักพริกข้าวคั่ว
พริกข้าวคั่วตะไคร้
แล้วก็ต้นหอมตะไคร้
ต้นหอมตะไคร้
ข่าเนาะข่า
ข่า
ผู้ใดมักกินข่าก็ใส่ข่า
แมน แล้วก็พวกกันเนื้อมันก็พวกหอย
ปัด
หอย หอยบ้านเฮาหอยขมเนี่ยบ่หอยจูบเนี่ย
หอยขมจ้ะนี่เด้หอยเอามาให้เพิ่นเบิ่ง
เขานี่แหละครับ
หรือเอาหอยอื่นก็ได้
หอยเชอรี่ก็ได้
ก็ได้
ทุกมื้อหอยหยังก็ได้เนาะคันคนกินได้เด้
จ้ะหอยเชอรี่ก็ได้
นี่ครับปรุงขาดบ่ได้นี่เพิ่นมีหอย นี่ อันนี้มันหอยเชอรี่ตัวนี้
หอยเชอรี่หอยจูบใส่
หอยเชอรี่ก็มีครับหอยขม
หอยจูบก็มีพี่น้องหอยขมก็ได้
ก็ได้จ้ะเฮาต้องล้างให้สะอาดแล้วเราก็ไปต้ม
นี่ล่างต้ม นี่
จิ้มหัวมันออกแล้วก็มาล้างน้ำสะอาดทอดแล้วก็มาใส่
นี่ครับนี่ครับ พี่น้องเอ้ยผู้ใดเสียดายมื้อนี้บ่ฮู้ว่า
บางคนก็เอา
เอามาบ่ถึกเวลาเพิ่นเฮ็ดนะพี่น้อง
บางคนก็เอาต้มปลาทูใส่น้ำ
ต้มปลาทูใส่น้ำ
ครับ
ความแซ่บ
ครับผม
นี่
นัว
คลุกเข้ากันน้ำปลาแดกก็สุกๆบ่อันนี้สุกบ่
ตัวไหนคะ
สุกครับ
เท่านี่ต้องให้สุกบ่
สุกครับ
กระซุกจ้ะ
เฮ็ดจังไดสิสุกลวกบ่
ลวกครับ
โอ้ยน้ำเดือดๆแต่ก็เทลงเลยจ้ะ
อ๋อมันบ่เปื่อยละลายบ่
ก็จ้ะมันจะเป็นมาดเขาเลยจ้ะ
บ่ครับ
โอ
สีมันสิ้ตายเลยจากสีเขียวมันก็เป็นสีโต้นจ้ะ
อ๋อเป็นเขียวต้น
เป็นสีน้ำใสๆ
เคยเห็นเคยได้กินอยู่บ่เคยเห็นนี่ครับพี่น้อง
นะครับ
เทาสีปั่นมรกตเลย
แม่น
ไอ
นี่
ไอ้
เขือขม
มะเขือ
อันไปเอาอยู่ไสก็น้องใดก็ครับพี่น้อง
ผมเนาะ
อยู่พุ่นละครับทุ่งมนอยู่หนอง
ตายทุกโม
บ้านทุ่งมน
น
โอ้
น้อง
องใดก็บ่ได้บอกเพิ่นดอกบอกแต่ว่าทุ่งมนแล้วก็
อยู่ไอ้
อ๋อแม
เพิ่นก็อยู่เสียนั้น
นครับพูด
บ่บอกจุดเพิ่นบอกไปดอกค่ะ
เพราะว่าคนอื่นสิไปเอาเนาะ
เออ
<laughs> มีหลักไก่ไว้แต่กินอีกนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> เอานี่ครับเอาคลิปไว้ซะนี่เด้อเอาสั้นๆประมาณ
รักไก่ไว้เด้เอาไว้กินเจ้าของ
4-5 นาทีเฮาเลยแต่มึง เดี๋ยวนี่เขาเรียกว่า เขาเอิ้นก้อยก็ได้เนาะลาบนี่
ลาบจ้ะ
เฮ้ย มันดิบที่เอิ้นก้อย บ่ได้บ่
<laughs> เลิศแล้วแต่เจ้าสีเอิญเลย
แล้วที่เอิ้นพะนะครับ
จ้ะ
นี่ครับ เตือนสำหรับนักกินเทานะครับ ถ้ามีอันสุราเฮนเนซี่กับนี่เที่ยงแซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บคักปัญญังนี่เว้าถึงลุงแอดเคยกินได้ไหน มีคนเห็นได้กินใส่บักเขือคืนจังน้อยเนาะ เบ้อเห็ดอ้อยหยอกันเอาแค่นี้ครับพี่น้องเอาสวัสดีครับนี่เพิ่นกำลังตัวจะครับ